แชร์คีอยากซบเชลซีลียงถูกบีบให้ปล่อยตัว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official นะครับ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ตอนนี้ครับดิวของรายันแชคีครับดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศส U21 วัย 19 ปีเนี่ยกำลังโหปุงปังปุงปังกับเชลซีเป็นอย่างมากครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนักเตะก็อยากย้ายมาที่เชลซีนะครับ คือเริ่มมาจากการรายงานของเจคอบสไตเบิร์กบอกว่าเชลซีสนใจครับ แล้วก็มีทีมทอล์กเนี่ยได้รายงานแบบโอ้โห ปุ้งปังสุดปังมากๆกันเลยทีเดียวนะครับผมทีมทอล์กเนี่ยได้รายงานนะครับผมว่าทางฝั่งของเชลซีเองเนี่ยชื่นชอบและนักเตะเองเนี่ยก็อยากย้ายมาด้วยเหมือนกันนะครับผมคือที่บอกว่านักเตะอยากย้ายมาเนี่ยเขาบอกว่านักเตะเองเนี่ยมีความสนิทกับมาโลกุสโตครับและกุสโตเนี่ยก็ย้ายไปที่เชลซีแล้ว และชาคีเองเนี่ยก็อยากไปร่วมงานด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าพอเห็นแล้วว่าเอ้ยโอ้โหเชลซีเนี่ยมีดาวรุ่งย้ายไปเยอะครับแล้วนักเตะก็อยากย้ายไปร่วมทีมด้วยนะครับเพราะถือว่ามีความสนิทสนมกันทั้งในและก็นอกสนามก็เลยอยากย้ายทีมกันไป และก็ร่วมงานกันที่เชลซีนั่นเองครับทำให้ดีลนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมโดยต้องบอกกับนี้ครับว่าจากการที่นักเตะเนี่ยอยากจะย้ายคนเดียวมันก็คงไม่ได้นะครับผมสโมสรต้องยอมรับเกี่ยวกับข้อเสนอด้วยนะครับซึ่งมีการรายงานจากชูเลียงโรลองครับนักข่าวจาก ESPN ก็เป็นนักข่าวสายฝรั่งเศสเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมที่ยื่นข้อเสนอครับในการขอซื้อรายานแชคีให้กับโอลิมปิกลียงนะครับผมเพราะว่าทางด้านของ ลียงเองเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าปล่อยได้ในราคาที่ดีก็พร้อมปล่อยเหมือนกันนะครับซึ่งก็มีข่าวว่าลียงพร้อมปล่อยในราคา 40 ล้านยูโร ซึ่งแชคีเนี่ยสัญญากับทีมอยู่ถึงปี 2025 รับค่าเหนื่อยถือว่าสูงครับ 75,000 ยูโรต่อสัปดาห์ โดยเชลซีแล้วก็ลียงครับมีความสัมพันธ์อันดีครับในดีลของมาโลกุสโตที่เซ็นกันในช่วงของเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ในอดีตเนี่ยเคยมีความสัมพันธ์อันดีกันตั้งแต่ดีลของเอสเซียงมาลูด้าอเล็กซ์มาแล้วพวกนี้เหมือนกันครับทำให้ดีลนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าทางลียงเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากปล่อยเพราะมองว่าชาคีคนนี้เป็นกำลังหลักในอนาคตอย่างแน่นอนครับแล้วก็มีการรายงานจากเอ็ดอารอนส์นะครับนักข่าวจากเดอะการ์เดียนนั่นแหละรายงานว่าลียงเนี่ยไม่เต็มใจที่จะปล่อยชาคีออกจากทีม แต่เชลซีนั้นก็สนใจในดีลนี้เป็นอย่างมากเช่นเดียวกันนะครับผมแต่หนึ่งสิ่งที่อาจจะทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือจากการรายงานของ The Guardian ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยย้ายตัวรายานแชคีจริงๆนะครับผมแต่มันไม่ง่ายครับเพราะลียงเนี่ยไม่อยากขายเขาออกไปจากทีม แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของการเงินก็ตามนะครับซึ่งถ้าซื้อขายจริงๆเนี่ยคาดว่าค่าตัวเนี่ยจะสูงถึงระดับ 50 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับผมตอนแรกเนี่ยชูเดงเราลองบอกว่า 40 ล้านยูโรแต่ว่า The Guardian บอกว่าสูงถึง 50 ล้านปอนด์ก็ถือว่าสูงนะประมาณแบบ 60 กว่าล้านยูโรสำหรับดีลนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมแล้วก็นักเตะเนี่ยโห เพิ่งจะใช้ออปชั่นต่อสัญญาไปอีกด้วยนะครับผมสถานการณ์ของลียงตอนนี้ครับถือว่าเจอกับวิกฤตพอสมควรนะครับเนื่องว่าจากโดนหน่วยงาน DNCG ครับที่คอยดูแลการเงินลีกฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาควบคุมโดยกำลังโดนตั้งข้อสงสัยครับเรื่องเงินทุนและงบของเจ้าของสโมสรอย่างชองมิเชลโอลาสซึ่งอันที่จริงแล้วครับมีผลตั้งแต่ดีลของพูลิซิชแล้วจำได้ใช่ไหมครับที่ดีลของพูลิซิชเนี่ย ก็มีข่าวว่าลียงเนี่ยพร้อมจ่ายมากกว่า AC มิลานแต่ดีลนี้เนี่ยก็เงียบและก็ล่มลงไปครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยพูลิซิชก็ย้ายที่ AC มิลานแทนแต่ถึงยังไงครับถ้าพูลิซิชเนี่ยตกลงย้ายที่ลียงก็ย้ายไม่ได้อยู่ดีครับเพราะโดน DNCG นั้นสั่งบล็อกนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าตอนนี้มีปัญหาเป็นอย่างมากครับเกี่ยวกับโอลิมปิกลียงครับก็เลยมีโอกาสที่ต้องปล่อยแชร์คีคนนี้ออกไปจากทีมเพื่อทำให้บรรยากาศของทีมนั้นมันมีสภาพคล่องมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ชูเรลองครับล่าสุดก็มีการรายงานมาอีกครั้งนะครับว่าทางด้านของแชร์คีนั้นต้องการผลักดันให้กับตัวเองและก็ย้ายไปที่เชลซีนั่นเองครับคือต้องการหาความท้าทายและก็อนาคตใหม่ที่เขานั้นต้องการไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษร่วมกับเพื่อนรักอย่างมาโลกุสโตนั่นเองครับคิดเห็นอย่างไรกับดีลนี้ครับชื่นชอบไหมดาวเตะวัย19 ปีคนนี้ครับผลงานเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ39 นัด 5 ประตู 6 แอสซิสต์กับลียงในฤดูกาลที่ผ่านมาสำหรับ19 แบบนี้เนี่ยถือว่าผลงานไม่ธรรมดาครับเล่นได้เป็นกลางรุกนะครับวิงซ้ายปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้หมดนะครับแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ย ชุด U21 ผลงานของแชร์คีคนนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ14 นัด 6 ประตู 3 แอสซิสต์ชุด U21 ครับชื่นชอบนักเตะคนนี้ไหมเคยเห็นฟอร์มไหมบอกเลยว่ามีความคล่องแคล่วแล้วก็จ่ายบอลได้เป็นอย่างดีครับคิดอย่างไรกับดีลนี้ลียงอาจจะต้องยอมปล่อยก็ได้เพราะเจอปัญหาเรื่องของการเงินส่วนเชลซีก็อยากได้นะครับผมคิดอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official ด้วยกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ